ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับพีพีกฤษฏ์ครับ
การเตรียมงานกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับต้องบอกว่าพวกเราทำงานกันหนักมากเพื่อที่จะรองรับคนจำนวนมหาศาลเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งใจแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดจริงๆทุกอย่าง happy ending นะครับลงตัวมากๆ
ทดสอบเช็คหนึ่งสอง
เขากำลังหาวิธีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องเอานั่งร้านแล้วก็เอาเหล็กสามตัวนั้นค้ำออก
ซึ่งจอมันจะเรามีระบบ โอ บี ซึ่งไลฟ์อยู่แล้วในอีเวนต์ด้วยในในบางส่วนนะพี่ในบางส่วน
ก็จะเห็นหน้าเราอยู่บ้าง
สำหรับบรรยากาศงานในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่าบรรยากาศยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับต้องขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงสนับสนุนบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปรวมถึงแรงสนับสนุนนะครับของบรรดาแฟนคลับของน้องพีพีด้วย และสำหรับน้องพีพีนะครับที่เราได้ตัดสินใจคัดสรรแล้วก็เลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเกินกว่าที่หวังเกินกว่าที่คาดไว้เยอะเลยด้วยซ้ำด้วยความที่น้องเขาเองเนี่ยมีนิสัยส่วนตัวที่น่ารักไม่แปลกใจเลยที่ทำไมแฟนคลับนะครับเขาถึงล้นหลามทั่วประเทศขนาดนี้ถึงมีคนที่รักน้องพีพีนะครับเยอะมากขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยถือว่าคู่ควรเลยครับ
พร้อมละ แล้วก็ยังไงฝากบูมไอซีของให้ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณนะครับ
ครั้งนี้ถ้าบอกว่ายิ่งใหญ่แล้วอลังการแล้วดีแล้วแต่แน่นอนครับดีที่สุดหยุดเราไม่ได้จริงๆก็สัญญานะครับกับพี่น้องครอบครัวดิไอคอนทุกทุกคนเลยว่าเราจะจัดสรรนะครับทำให้เกิดงานนะครับที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อลังการกว่านี้เพื่อเป็นแรงสนับสนุนเป็นแรงส่งเสริมนะครับให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จยิ่งกว่าที่เคยเป็นครับ บูมไอซีเห็นปะล่ะ